ครับผม สวัสดีครับผม ผมกับ Kru M Chanayus นะครับผม ช่อง Kru M Chanayus มื้อนี้มีโอกาสได้กลับมาไหว้พ่อไหว้แม่ก็เลยมาเบิ่งป่ายาง เพิ่นปลูกต้นไม้บัดนี้เพิ่นสิเปลี่ยนจากป่ายางเป็นป่าไม้ มีค่าเนาะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง บัดนี้มาเบิ่ง นี่คือป่ายางเด้ 10 ไร่ โอ้ ต้นยางนี่ว่ามัน 3 เมตร นี่ห่าง 3 เมตร น่าสิ 3 เมตร แต่ละต้นน่าสิห่าง 3 เมตรเนาะ กะเอาเด้อครับ บ่ได้ว่าเอาความรู้หลาย มื้อนี้แค่สิมาบอกว่า เพิ่นมาปลูกต้นไม้ นี่ <laughs> เบิ่งเอา เบิ่งเอานี่ มีอยู่สามใบ <laughs> มันสิรอดเด้ ต้นพะยูงหรือต้นประดู่นี่ นี่ เพิ่นใส่ห่าง น่าสิห่าง โอ้ บ่ถึง 2 เมตรดอก นี่ มันก้าวเบิ่ง เด้อ ก้าวเบิ่ง อู้ กระโดดอะ ก้าวกระโดดอะ ประมาณเกือบ 2 เมตรอยู่ 2 เมตรอะล่ะ ห่าง 2 เมตร เพิ่นปลูกแทรกเห็นบ่นี่ นี่ร่องกลาง ร่องกลางระหว่างต้นยาง ร่องกลางระหว่างต้นยางนะครับ เพิ่นก็ปลูกพะยูง ปลูกไม้ ปลูกหลายอย่าง ซื้อมา 6,000 ต้นน่ะ ผสมปนเปกันมาเนาะ มีตะเคียน มีพะยูง มีไม้ดู่ ไม้ขะยอมนะ หลายอย่าง นี่ระหว่างแถวนะ ปลูกห่าง 2 เมตรคือกันนะ ห่าง 2 เมตรคือกัน นี่ อันนี้ตัวอย่าง นี่ ปลูกสลับได้ครับ บ่ได้ปลูกว่าชนิดเดียวในแถวเดียวกันเด้ สลับไปเรื่อยๆ นี่ อันนี้อย่างนี้ พะยอมหรือตะเคียนหรือพะยูง บ่ฮู้กัน บ่ได้เชี่ยวชาญเรื่องต้นไม้เด้อ นี่ โอ้ นี่ต้นนี้น้อยคัก นี่ <laughs> นี่ต้นขะยอมบ่ตัวนี้ นี่ตะเคียน ขะยอมนะคือ เนี่ย ปลูกไปสุดเลย 10 ไร่ บาดนี้ มันจะมีตัวแทรกในแถวต้นยางได้บาดนี้ แทรกแถวต้นยาง นี่แถวต้นยาง แถวจังซี่มันก็แทรก นี่ แทรกพะยูงขึ้นไป แทรกเข้าไปเลย เนี่ย วัดเบิ่งนี่ห่างประมาณ ห่างต้นแม่มัน ห่างต้นยางเมตรหนึ่ง เนี่ย ห่างต้นยางเมตรหนึ่ง ห่างไปพุ้นก็สิประมาณ 3 เมตร ห่างมันน่ะ 3 เมตร มี 2 เมตร อาจสิ 2 เมตร เมตร 2 เมตรเลยแหละ ปลูกอย่างถี่เลยอะ บอกง่ายๆ ปลูกอย่างถี่ กะว่าต้นใดบ่งามตัดออกเลยเพิ่นว่า ตัดเผาถ่าน โอ้ ตัดไม้พะยูงเผาถ่าน ตัดต้นตะเคียนเผาถ่าน คักขนาด 10 ไร่เนี่ยผมว่าได้ประมาณจักต้นล่ะ ราวๆ 3,000 4,000 ต้น 3,000 ต้น 10 ไร่นี่ 3,000 กว่าพุ้นละ เกือบ 4,000 พุ้นละ เพราะว่าปลูกถี่แฮง บางต้นก็ห่างเมตร เมตรเดียวเองนะครับ ก็แสงแดดซ้ำเห็นนะเบิ่งแสงลำไร บางหม่องก็บ่ถืกแดด ลำไรลำไรเลย ประมาณว่าต้นไม้น่าสิใหญ่ได้เลย แต่ว่าสิอวบอ้วนบ่นี่ บ่น่าสิอวบอ้วน มันน่าสิซัดขึ้นไปหาแดดเลยเนาะ ซัดหาแดดเลย แต่ว่าสิจ่อยๆ แหน่จักหน่อยดอก คิดว่านะ ถ้าเบิ่งเอา เดี๋ยวทำมาเบิ่งผลงานนะ โอ้ย บางต้นมันก็ห่างเลย นี่ อย่างต้นนี้ห่างประมาณ 3 เกือบ 4 3 เมตรกว่า ห่าง โอ้ แนมบ่เห็น แนมบ่เห็น ซ้ำนี่ละ ยุงก็หลาย <laughs> ป่ายาง โอเคครับผม สวัสดีครับ พบกันคลิปต่อไป คลิปหน้า